รีวิวโรงแรมในกัวลาลัมเปอร์ ราคาถูกมาก ทำเลดี แถมสวยมากๆด้วย โรงแรมที่เรามาพักนะครับก็คืออยู่ติดกับรถไฟฟ้าเลยครับผมเดินไปประมาณแบบไม่ถึง 5 นาทีนะก็ถึงรถไฟฟ้าแล้วทุกคนคือใกล้เราสะดวกมากๆเลยอ่ะลืมบอกแล้วก็ติดห้างด้วยครับ จะไปตึกแฝดนะครับหรือว่าจะไปย่านช้อปปิ้งนะครับที่บูกิตบินตังนะครับก็นั่งรถไฟฟ้านะครับไปเพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้น ห้องก็สวยงามมากๆวิวก็จึ้งด้วย ไม่เชื่อลองไปดูกันเลย
น่ารักมากเลย นี่นะครับโมโม่ นี่ก็คือห้องน้ำนะครับ นี่ ต่างๆนะฮะเดี๋ยวจะให้ไปดู ในส่วนของวิวกันนะครับ
ขอบอกเลยว่าสามารถมองเห็นตึกแฝดนะครับได้จากในห้องนอนเลยครับ สวยงามมากๆ อยู่ตรงนั้นไง ด้านล่างนะครับตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบให้กิน breakfast นะครับส่วนกลางคืนเนี่ยเขาจะกลายเป็นแบบเป็นบาร์นะครับแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ลงมานะครับทุกคนเป็นโรงแรมที่สวยงามมากๆ แล้วก็ถ้าใครจองผ่านแอป Klook นะครับแล้วก็ใช้โค้ดอันนี้ของเจมส์นะครับสามารถรับส่วนลดได้ไปเลยสูงสุดถึง 7%เลยครับไปตาม